ครับสวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่ในเว็บ aw8 กันอีกเช่นเคยทุกคนวันนี้ทุน 5,000 บาทเดี๋ยวเราไปหาซื้อฟรีสปินแพ็คไม่ติดเพย์เหมือนเดิมทุกคนนะครับซื้อมันอย่างเดียวช่วงนี้ไปครับผมโอเคครับก็มาอยู่หน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนนะครับกับ Fruit Party ทุน 5,000 นะทุกคนเดี๋ยววันนี้ค่อยๆใส่มันแล้วกันนะครับนะเกมนี้มันยากทุกคนถ้าไปใส่ทีเดียวก็น่าจะโดนนะครับทุกคนนะอ่ะใส่ไปทีละ 2,000 แล้วกันนะครับไปฮะถ้ามีกำไรมันก็ได้เองแหละทุกคนนะมันอยู่ที่ดวงนะมันไม่ได้อยู่ที่ราคาซื้อไปครับ ซื้อแพงแค่ไหนนะถ้ามันไม่ให้เราก็เท่านั้นนะทุกคนทีเดียวหมดตูดอะไรเงี้ย อ่ะลองดู เห็นช่วงนี้เขาเล่นกันเยอะนะรู้จะดีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ เห็นกล้าเล่นกันเยอะนะช่วงนี้แต่ผมก็ยังลังเลอยู่ทุกคนเคยได้มากสุดก็ครั้งก่อนนู้นนะครับ ครั้งก่อนอาทิตย์2อาทิตย์ได้แล้วมั้งนะครับอุ้ยสตรอเบอรี่แพง491 บาทอุ้ยคูณต่ออีกเหรอเนี่ยช่วงนี้มันดีนะทุกคนดูดิคูณต่ออีกอะ เนี่ยยังคูณอยู่ <laughs> เฮ้ยยังคูณอยู่อ่ะเฮ้ยคูณรัวๆเลยครับทุกคนเดี๋ยว <laughs> เซนเซเลยผมเปิดแรกเสียงเกมยังไม่มาเลยอ่ะ <laughs> มาแล้วเสียงเกม โบ๊ะเข้าไป 1,463 บาทให้รัวจัดนะทุกคนจะมีต่ออีกไหม เปิดเมื่อกี้มันให้มาเยอะนะแต่ถ้ามันมีต่อก็โอเคนะทุกคนเนี่ยคูณ ปึ๊บไม่มี เหลืออีก4รอบ ไม่มีอีก3รอบเราซื้อมา 2,000 นะแต่อย่าเพิ่งดีใจนะทุกคนนะ ดีใจไปก็เดี๋ยวมันจะเป๋ซะก่อนนะทุกคน นะครับ อีก2เปิด นี่แพงโอเค320 nice ครับผม ก็ยังไม่คืนทุนเลยนะเนี่ยเหลืออีก2รอบ <coughs> รอบนี้ไม่ได้อะไรครับรอบสุดท้าย ไม่ได้อะไรเช่นเดียวกันนะทุกคนขาดทุนไปครับผมดีนะไม่ใส่สุดอ่ะอีกทีนึงครับผมเท่าเดิมเลย 2,000 บาทจัดไป อยากลองอยู่เหมือนกันนะครับFRUIT PARTY เนี่ยช่วงนี้เห็นเขาบอกว่าดี ก็เลยอ่ะลองดูอะไรงี้ <laughs> ใส่ เราแวะแต่นี่นะโบนันซ่าแล้วก็เปลี่ยนบ้างนะทุกคน แวะแม่งทุกวันโบนันซ่านะห้ามตัวเองไม่อยู่จริงๆนะไม่ให้แวะ <laughs> โอ้ยคูณอีกแล้วคูณน้อยเนาะอุ้ย รึบ ได้อยู่ โอเคเปิดแรกมาก็สวยละ477 บาทครับทุกคน เหลืออีก4รอบเหลือ6รอบนะ ปึ๊บนี่ไหม เราได้ลุ้นเพิ่มมาไม่มา เหลืออีก5รอบแล้วผมเพิ่งได้มา500อุ้ย 1,300 โอ้ย บทที่แกจะมาดูดิมันมาอย่างเงี้ยคูณ128นะทุกคนดาว880 บาทครับผม มีอีกไหมน้อง มันก็ยังไม่คืนทุนอยู่ดีเนาะ เราซื้อไป 2,000 นะเพิ่งได้มา 1,395 บาทเองนะมันก็ยังไม่คืนทุนอยู่ดีนะทุกคน เนี่ยหัวใจฟืบ 1,600 คูณ 64 คูณมันหนักๆทั้งนั้นเลยเนาะ nice ไหมไม่ nice ด้วย หัวใจฟืบ 1,800 เอ้ยไม่ใช่ดิเมื่อกี้สตรอเบอรี่เนาะ หัวใจเฉยเลยอ่ะรอบสุดท้าย ก็ขาดทุนอยู่ดีอีก200 บาทเนี่ยขาดทุนแบบซึมๆว่ะมันขาดทุนแบบซึมๆว่ะอ่ะอีกทีนึง มันยังดีกว่าเสียไปหมดเลยนะทุกคนมันก็ยังได้แบบ ก็เล่นได้เรื่อยๆเนาะ รอลุ้นกันว่ามันจะให้เราหรือมันจะแดกเราไปทีเดียวนะทุกคน อ่ะ มาครับ ต้ม คูณ8นะทุกคน120 บาทแอปเปิลเขียวข้างบน300 440 บาทนะผม ซื้อมา 2,000 นะจ๊ะมาลุ้นกัน หัวใจ ได้อยู่ฟืบ สายล่างเป็นอะไรไม่รู้นะคือลูกพีชมั้ง นะได้เป็นลูกพีช ได้มา506 บาทนะทุกคนเหลือ6รอบครับผม5รอบ ดาว ฟืบเข้าไปส้มนะครับฟืบเข้าไปอีกสวยครับผมมีคูณเยอะอยู่คูณ16อ่ะองุ่นปรึบไปอีก คูณ8นะครับ808 บาทแล้วทุกคนเราซื้อมา 2,000 นะอย่าเพิ่งดีใจ <laughs> ย้ำอีกทีอย่าเพิ่งดีใจทุกคนเหลือ3รอบครับผมนะ โอ้โหสตรอเบอรี่เสือกไม่ติดคูณเมื่อกี้เนี่ยสตรอเบอรี่อย่างเยอะถ้าติดคูณน่าจะกำไรเลยทุกคน ฮึบ ดาวเนี่ยไม่ติดคูณอีกแล้วนะครับ โอเคเหลือ2รอบสุดท้ายนะครับรอบนี้ขาดทุนย่อยเลยครับผมย่อยยับนะครับผม รอบสุดท้ายครับ ขาดไป1,000เลยครับรอบนี้โอเค ถ้าอย่างนั้นเราใส่สุดไปเลยครับรอบนี้เรามีเท่าไหร่ใส่ให้หมดนะครับใส่ได้เท่าไหร่ก็ใส่ไปครับ 3,600 นะ หมุนธรรมดาสัก10ทีดิ10ทีก็300 บาทนี่หว่าหมุนไปก่อน หมุนให้เหลือ 3,600 อ่ะทุกคน เผื่อได้เข้าฟีเจอร์นะครับ อีกทีนึง ได้อีกทีนึง อ่ะไปครับผมว่ารอบนี้มาแล้วทุกคนไปครับลุ้นกัน คูณ 5,000 จะได้เท่าไหร่นะทุกคน ไปครับไปครับเอาน้ำหนักหน่อยน้อง ยังสวยครับไม่มีอะไรเลย โอ้โหไม่มีอะไรเลย <laughs> ไม่มีตัวคูณเลยครับทุกคนเหลืออีก7รอบครับผม ทำไมวันนี้ดวงไม่ดีเลยอะครับเนี่ยดวงไม่มีเลยอะครับนะครับผม เพิ่มรอบไปขาดอันเดียวนะครับเหลือ5รอบทุกคน โอ้ยปาดเหงื่อแป๊บ สวย 1,200 นะครับสวยจริงนะครับ 1,200 เอง ทุกคน ยังขาดทุนอยู่เหลืออีก3รอบครับผม แอปเปิลเขียว อ๋อยังไม่ได้อะไรครับ ขาดทุนอีกแล้วอะ สุดท้ายทุกคน FRUIT PARTY ก็เล่นกูแล้วอุ้ยสวยอยู่ คือ 3,000 โอเคฟื้นมาได้ ต่ออีกครับผมฟื้นมาได้ ต่ออีกครับผมมีคูณด้วยฟื้นมาได้ 3,200 ปึ๊บ 3,300 ปึ๊บ 4,200 เอ้ากำไรเฉย <laughs> มาหวดรอบสุดท้ายเว้ย กำไรเฉย 2,600 โอ้ยมันมาหวดให้ผมรอบสุดท้ายทุกคนเกือบไม่รอดนะครับ ใส่แม่งให้สุดใส่แม่งให้สุดไม่เท่าไหร่ใส่แม่งให้หมดมา ต้องมาเลย FRUIT PARTY สุดท้ายนะได้หรือเสียก็ลงให้ดูนะครับ ปึ๊บ378 บาท <coughs> มันไม่ค่อยไหลต่อประเด็นของ FRUIT PARTY คือตรงนี้เลยทุกคนแม่งไม่ไหลต่อทุกคนไหลทีเดียวแล้วจบไหลทีเดียวแล้วจบอะไรอย่างนี้นะไหลต่อได้ส่วนน้อย นะบางทีไหลต่อไม่มีคูณเนี่ยหัวร้อน ตัวแพงๆที่เราคิดไว้โอ้แต่แม่งไม่มีคูณอะไรเงี้ย ก็ร้อนได้แล้วนะทุกคน FRUIT PARTY เพิ่มรอบไปน้อง อีกอันนึง ชึบ ยังได้ลุ้นอยู่อีกอันนึง ชึบแอปเปิลเขียวอย่างเยอะแต่แม่งคูณแค่2ชึบอ้าวไม่มาทุกคน ดูดิแอปเปิลเขียวอย่างเยอะแม่งคูณแค่2อะเขาตบกระบาลทีดิ เหลืออีก4รอบทุกคน โอ้ยกำไรหายหดแน่นอนไม่มีแน่ๆไม่เห็นอะไรเลยทุกคน ไม่เห็นอนาคตไม่เห็นภาพเลยครับ2 <laughs> รอบสุดท้าย หนักๆสักเปิดเถอะหนู ปึ๊บ สุดท้ายครับผม เรียบร้อย ถามจริง แม่งต้องอย่างนี้แล้วมั้งเทอร์โบไป นะครับลุ้นไปให้มันเข้าฟีเจอร์ 4,200 ไม่งั้นเราก็ขาดทุนนะแล้วไม่งั้นเราคืนทุนไม่ได้นะทุกคน หรือเปล่าหรือซื้อราคาถูกก็ได้นะ หรือเปล่า อ่ะปล่อยมันไปอย่างนี้แหละเผื่อเข้า ไม่มีอะไรจะเสียทุกคนหมดแล้ว นะทุน 5,000 เราหมดแล้ว เหลือ 1,000 บาทสุดท้าย900 บาทสุดท้ายอุ้ยคูณ หมุนธรรมดามันก็มีคูณให้ด้วยนะ ได้เรื่องอยู่ ไม่คูณว่ะทีเนี้ยตัวแพงๆมันไม่คูณ เนี่ย 1,000โอ้ หมุนธรรมดา หมุนธรรมดาดีกว่าไม่ซื้อแล้วทุกคน ผมไม่ซื้อดีกว่ามันเนี่ย ไม่ต่างกัน เฮ้ยเข้าฟีเจอร์เอ้าได้อยู่ เฮ้ยเข้าเฉยเลย โอ้ยมีคูณด้วย เปิดแรกอย่างสวยครับผม562 บาทได้เข้าฟีเจอร์ 4,200 นะ เฮ้ยอย่าไหลฟรีลูกสวยครับ32 966 บาทอย่างน้อยขอคืน 5,000 ไปจะปิดคลิปละ <laughs> จะปิดคลิปละขอคืน 5,000 ไป อุ้ยส้มคูณ 3,300 เรียบร้อยอุ้ยคูณต่ออีก 5,300 มากำไร โอ้ยมาแล้วไอ้ FRUIT PARTY แม่งซื้อไม่เข้ากูปั่นเข้าอีกแล้วเลยครับผม 4,355 บาท มา FRUIT Party ต่อเลยน้องอย่าเพิ่งหยุด เดือดจริงเหลืออีก4รอบครับผมขอคูณเยอะๆ ขอคูณเยอะๆ FRUIT Party อีก3รอบครับผม โอ้ยอย่างน้อยก็คืนทุนนะกำไรมานิดๆหน่อยๆก็เอาแล้วทุกคน1,000 2,000แล้วนะกำไรตอนนี้ พอไม่ต่อแล้วเว้ย <laughs> ไม่เหนื่อยทุกคนเหนื่อยจริง กว่าจะได้เห็นเปิดอย่างนี้นะสุดท้ายผม โอเค โอ้ยกำไรจนได้ทุกคนนะกำไรมาเท่าไหร่เนี่ย เรามา 5,000 กำไร 2,000 ไปนับตีซะว่า 2,000 ไป หมุนธรรมดาเข้าครับทุกคนนะครับซื้อฟีเจอร์กูไม่เคยเข้าโหดๆอย่างนี้นะฮะ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยยิ่งดีนะผมไว้เจอใหม่คลิปหน้าถ้าใครชอบก็อย่าลืมติดตามกันนะครับผมเจอกัน see you.